สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ วัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เหรียญของพระอาจารย์บุญมา ฐิตเปโมหรือหลวงปู่บุญมาวัดสิริสารวันบ้านโนนทันจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งในจำนวนหลายรุ่นนะครับผมแต่ว่าความพิเศษ อยู่ตรงนี้นะครับผมเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เนื้อหามวลสารหลักผู้สร้าง ต้องการจะสร้างเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับผมแต่เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญแจกนะครับผมแต่ว่าได้สร้างขึ้นจากเหรียญบล็อกทองคำนะครับผม รายละเอียดแล้วก็ จุดต่างๆนะครับผมในเหรียญจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆชมภาพในส่วนขยายไปพร้อมๆกับโอ๋บ้านสวนเลยครับรูปลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญกลมนะครับผมยกขอบสองชั้นนะครับ ด้านบนก็จะมี หูห่วงนะครับผมร้อยห่วงในตัวนะครับผมด้านข้าง หูห่วงที่เป็นโดนัทเนี่ยครับผมก็จะมีกระหนกตัวหนอนนะครับ ตรงกลางเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่บุญมา ฐิตเปโมนะครับผมตัวหนังสือเขียนพระ อาจารย์บุญมา ฐิตเปโมนะครับ นี่มาชมด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเขียนวัดสิริสารวันนะครับผม ศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อักษร ยันสองแถวนะครับผมเป็นหัวใจยุงทองนะครับผมเขียนนะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา เหรียญทองคำรุ่นแรก ศิษย์อุดรธานีสร้างนะครับผม ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี ของหลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับผมจะพบว่าเป็นเหรียญที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับเหรียญรุ่นที่แปดของหลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับผมก็จะเป็นเหรียญ เนื้อทองคำเหมือนกันนะครับผม ซึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกนะครับผมก็จะมาปั๊มเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อฝาบาทอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับเป็นเหรียญแจกแต่ว่า บล็อกเหรียญที่แกะขึ้นมาเพื่อที่จะ ปั๊มเป็นเหรียญทองคำเป็นหลักนะครับผมเหมือนกับเหรียญของอาจารย์ฝั้นนะครับผมด้านหลังเหรียญก็เลยเขียนว่าเหรียญทองคำนะครับผม นะฮะ ถือว่าเป็นเหรียญคู่แฝดกับเหรียญรุ่นแปดของหลวงปู่ฝั้น อาจาโรนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมา ฐิตเปโมนี่ก็ เป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์สูงนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะครับผมแล้วก็เมตตาก็ถือได้ว่าเป็น ที่สุดเหมือนกันนะครับผมตามตำรับของ การอธิษฐานจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับผมหลวงปู่บุญมาท่านก็ถือได้ว่าเป็นพระ ที่มีปฏิปทา ใน สาย ของพระกรรมฐานนะครับผมแล้วก็เรื่องราวประวัติของท่านเนี่ยก็สามารถที่จะไป search ดูได้ทั้ง Google แล้วก็ ทั้งใน YouTube นะครับผมจะเห็นได้ว่าประวัติเรื่องราวของท่านเนี่ยเต็มไปด้วย อิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับผมก็เลยไม่มีการ ที่จะพูดถึงบ่อยมากนักนะครับผมเพราะว่าทางสายพระป่านี่จะไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของ อภิญญาปาฏิหาริย์มากนักนะครับผมเพราะว่า เกรงว่าจะ ไปผิดกับจารีตแล้วก็แนวทางปฏิบัติของพระกรรมฐานในสายนี้นะครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็ รู้สึกเท่าที่พบเห็นนี่จะมีอยู่ด้วยกัน สองบล็อกนะครับผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมแต่ว่า จริงๆอาจจะมีบล็อกเดียวก็ได้นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆก็ ในเหรียญรุ่นต่างๆเนี่ยถ้าใครที่เก็บพระสายกรรมฐานอยู่แล้วเนี่ยฮะลอง มาเก็บ วัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาเพิ่มเติมอีกเกจิอาจารย์หนึ่งนะครับผมก็จะพบว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีประสบการณ์ที่ ดีนะครับผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับผมราคามูลค่าในการตลาดก็ไม่สูงมากด้วยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ